อ่ะทีนี้เรามา ดูกันว่า นะชีวิตเนี่ย นะเวลาเจอทุกข์ขึ้นมาเนี่ยต้องปฏิบัติอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าโอ้โหระบุไว้ชัดมากดีมากเลยเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เลยทั่วโลกตอนนี้ทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกตอนนี้เลยเนี่ย แหมถ้าปฏิบัติได้นี่จะดีมากๆเลยนะพระพุทธเจ้าบอกทางออกไว้แล้ว ทางแก้ปัญหาทุกภัยต่างๆนี่แหละ นะมาดูนะคืออุโบสถศีลนี่แหละนะอุโบสถศีลนี่แหละทางแก้ปัญหาต่างๆเลย นะมาดูสักกะสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่24ข้อที่46ศีล8นี่จริงๆนะย่อมาง่ายๆนะศีล8นี่ก็คือย่อศีล8จริงๆคือการเข้าสู่อุเบกขาในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจนสมบูรณ์ที่สุดก็ครบทุกเรื่องนั่นแหละ ศีล8เอาย่อๆง่ายๆอย่างเงี้ย เข้าสู่อุเบกขาในทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่อง นะยินดีในการไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่เกลียดไม่หวังไม่อยาก ไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องใดๆในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะนั่นแหละศีล8เข้าสู่อุเบกขาในแต่ละเรื่องแล้วก็รู้จักยึดรู้จักวางพอได้ศีล8แล้วจากนั้นจะยึดอะไรก็ยึดที่ควรยึดจะวางอะไรก็วางที่ควรวางยึดได้วางได้เอาประโยชน์ได้ทุกเรื่อง แล้วก็ นาอุเบกขา สุขสบายใจไร้กังวลยินดีในความไม่ทุกข์นั่นเอง นะยินดีในความไม่ทุกข์ถูกไหมไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์มีย่อนะอาจารย์ย่อศีล8นะเดี๋ยวค่อยขยายพระพุทธเจ้าก็ขยายรายละเอียดถึงศีล8โอ้โหเดี๋ยวค่อย ลงรายละเอียดกัน ท่านทั้งหลายย่อมรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8แลหรือ อุบาสกชาวสักกะชนบทเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบางคราวข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8บางคราวไม่ได้รักษาพระพุทธเจ้าข้าว่างั้นโอ้ยบางคราวก็ทำบางคราวก็ไม่ทำพระพุทธเจ้าข้าว่างั้นนะ โอ้ย เป็นยังไงล่ะพระพุทธเจ้าตรัสดูกระอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ไม่เป็นลาภของท่านเสียแล้ว ท่านทั้งหลายไม่ได้ดีเสียแล้ว โอ้ไม่ได้ลาภ ไม่เป็นลาภของท่านเสียแล้วท่านทั้งหลายไม่ได้ดีเสียแล้วไอ้ไม่ได้ดีนี่แปลว่าได้ดีใช่ไหม ฮะไม่ได้ดีแปลว่าได้อะไร ได้ชั่วเสียแล้ว ท่านไม่ได้ดีซะแล้วไม่ได้สิ่งดีๆซะแล้ว ก็คือได้สิ่งที่เลวร้ายซะแล้ว อ้าวท่านพระพุทธเจ้าขยายต่อว่าไม่ได้ดีคืออะไรที่ท่านทั้งหลายเมื่อมีชีวิตมีภัยนี่แหละนี่แหละท่านเมื่อมีชีวิตมีภัยไหมชีวิตท่านนั้นนอกจากไม่ได้ดีมันจะได้ร้ายเนี่ยมันมีภัย เพราะความโศก มีภัยเพราะความโศกทำไมมันถึงโศกอ่ะมันไม่ได้ดั่งใจหมายมันไม่สมหวัง มันไม่สมหวังไม่สมอยาก นะ คนในโลกเขาอวยพรกันนี่มีแต่โอ้ยขอให้สมหวังขอให้สมหวังแปลว่าขอให้กันทุกข์เท่านั้นแหละนะ ขอให้สมหวังขอให้สมอยากแปลว่าขอให้ทุกข์ขอให้ทุกข์ขอให้ทุกข์ อวยพรใหม่นะคราวหน้านะขอให้หมดหวังนะขอให้หมดอยากนะ จะได้หมดทุกข์ จะได้สุขสบายใจไร้กังวลตลอดเวลานะแต่เนี่ยนี่แหละเพราะไม่รักษาศีลแปดเนี่ยเพราะมันมีแต่ความหวังมีแต่ความอยากนี่ก็ทำให้ไม่เป็นลาภไม่ได้ดีเนี่ยแล้วก็มีภัย ที่ท่านทั้งหลายเมื่อชีวิตมีภัยเพราะความโศกมีภัยเพราะความตายอยู่อย่างนี้นะมีภัยเพราะความโศกเพราะอะไรเพราะไม่ได้ดั่งใจหมายไง ไม่ได้ตามที่หวัง นั่นแหละมันก็ต้องไม่ได้ตามที่หวังสิเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติศีลแปดเนี่ยมันจะทุกข์อย่างเดียวเท่านั้นแหละ มีภัยเพราะความตายอยู่อย่างนี้ตายจากชีวิต ตายจากสภาพดีๆที่ตัวเอง ต้องการนั่นแหละ ตายจากสภาพดีๆมาสู่สภาพร้ายๆสภาพมีภัยเนี่ย นี่แหละเหมือนตอนนี้ทั่วโลกกำลังมีภัยอยู่เนี่ยทั่วโลกเลยกำลังมีภัยหนักอยู่ตอนนี้แหละ นะเหตุก็คือนี่แหละท่านบอกไม่ปฏิบัติอุโบสถศีล เนี่ยไม่ปฏิบัติศีลแปดเนี่ย นะ ก็เลยมีภัยอยู่อย่างนี้มีภัยเฉพาะความตายตายจากชีวิตตายจากสภาพดีๆไปสู่สภาพร้ายๆนี่ก็ชีวิตก็เต็มไปด้วยภัยด้วยโศกนี่นะด้วยโรคด้วยภัยด้วยความเดือดร้อนต่างๆอยู่อย่างนี้เนี่ย แล้วเป็นไงบางคราวก็รักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดบางคราวก็ไม่ได้รักษานี่ขนาดพวกรักษาเป็นบางคราวนะเนี่ย ขนาดพวกที่รักษาเป็นบางคราวนะเป็นไง ยังต้องประสบ กับ ภัยต่างๆใช่ไหมยังประสบกับโศกยังประสบกับภัยต่างๆเนี่ยมีภัยมีโศกมีความตายเนี่ย ตายจากชีวิตตายจากสภาพดีๆนี่ขนาดพวกปฏิบัติเป็นบางคราวนะเนี่ยปฏิบัติอุโบสถศีลเป็นบางคราวแล้วพวกไม่ปฏิบัติเลยเป็นไงโอ้ยเต็ม ไปด้วยความ โศกเต็มไปด้วยความตายเต็มไปด้วยภัยความเดือดร้อนความไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีต่างๆนะเต็มไปอย่างนั้นนะ นี่ขนาดปฏิบัติเป็นบางคราวพระพุทธเจ้ายังว่าเลยว่าเธอประมาทไปแล้วเธอประมาทไปแล้ว